เข้าสู่กลางปีแล้ว แต่ PS Plus Extra และ Deluxe ยังไม่แผ่วเลยครับ เดือนมิถุนายนนี้ จัดเกมใหม่มาแบบครบทุกสาย ทั้งเกมยิง Tactical Day วัน JRPG สุดเข้ม เกมยิงสงครามระดับโลก เกมล่ากวางสุดสมจริง ไปจนถึงเกมกลิ้งโลกสายฮาและตำนานคลาสสิกรุ่นบุกเบิกจาก PS ทู สายไหนก็มีของให้เล่นเต็มอิ่มแน่นอน คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปไล่ดูรายชื่อ PS Plus Game Catalog เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า แบบจัดเต็ม ก่อนจะไปดูกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง WonTer ด้วยนะครับ ทุกเดือนเราจะรวมทุกเกม PS Plus มาให้ดูกันแบบครบๆ แบบนี้เสมอ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยว่าเดือนนี้ PS Plus มีเกมอะไรรอให้คุณโหลดกันบ้างครับ เปิดรายชื่อเกมแคตตาล็อกเดือนนี้กันด้วยของใหม่แกะกล่องระดับ Day วัน บน PS Plus กันเลยครับ FBC Firebreak คือเกมยิงมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง แบบ Co-op สาม คน ซึ่งอยู่ในจักรวาลเดียวกันกับเกม Control ของค่าย Remedy แต่คราวนี้เราจะไม่ได้เล่นเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนอีกต่อไป แต่จะได้สวมบทเป็นหน่วย Firebreak ทีมกู้ภัยพิเศษของ FBC ที่ถูกส่งเข้าไปจัดการสถานการณ์เหนือธรรมชาติแบบเต็มตัว เหตุการณ์ในเกมจะเกิดขึ้นภายในสำนักงานใหญ่ของ Federal Bureau of Control หรือ FBC ซึ่งขณะนี้กำลังถูกจู่โจมจากปรากฏการณ์เหนือโลกแบบต่อเนื่องมาหลายปี จนกลายเป็นวิกฤตระดับล่มสลาย ในฐานะ Firebreak คุณกับเพื่อนๆต้องบุกเข้าสู่ The Oldest House ที่ตอนนี้เต็มไปด้วยความโกลาหลสุดขีด ทั้งมิติที่บิดเบี้ยว สัตว์ประหลาดจากอีกโลก พลังเหนือธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงกฎฟิสิกส์ และภารกิจของคุณก็คือกู้คืนความสงบของหน่วยงาน ก่อนที่ทุกอย่างจะหลุดมือไปตลอดกาลจุดเด่นของ FBC Firebreak คือเป็นเกม FPS Co-op สาม คน ที่ต้องพึ่งพาทีมเวิร์กสูงมาก สถานการณ์ในแต่ละภารกิจจะถูกสุ่มขึ้นใหม่ทุกครั้ง ระบบ Crisis Kit ให้เราเลือกปรับแต่งตัวละครก่อนเข้าแต่ละงาน ทั้งอาวุธ ระเบิด อุปกรณ์ support และพลังเสริมแบบ Paranatural Augments รูปแบบ loadout ของแต่ละคน สามารถปรับเปลี่ยนให้เสริมทีมได้หลากหลายมาก เช่น สายยิงหนัก สายสนับสนุน หรือสายควบคุมพลังพิเศษ ความมันของเกมนี้ คือบรรยากาศที่ผสมระหว่างเกมยิง Tactical บวกกับ roguelite และสายลี้ลับสยอง ทุกครั้งที่เข้าไปใน The Oldest House จะเหมือนเราเจออะไรใหม่หมด ไม่ซ้ำเดิม ทั้งมิติที่บิดเบี้ยว ผนังที่ขยับเอง เสียงกระซิบหลอนๆ ไปจนถึงปีศาจจากมิติอื่นที่พร้อมไล่ล่าคุณตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟน Control มาก่อน หรือเข้ามาใหม่แบบไม่รู้จักจักรวาลนี้เลย FBC Firebreak ก็ยังเป็นเกมยิง co-op ที่เล่นง่าย มัน และมีความท้าทายที่ยืดหยุ่นได้ตามระดับความชำนาญของทีม และที่สำคัญที่สุด นี่คือเกม Day one Release บน PS Plus Extra และ Deluxe ใครมีแพ็กเกจพร้อมอยู่แล้ว แนะนำให้จัดทันทีเลยครับ
Out there and get that heat under control.
Oh, God, it burns! Oh, that's better.
It gets hairy out there. Watch your back.
Uh, sticky. Pink! I'm pink! Ah!
Back to work, buddy.
Thanks.
There's too many to take them all down. Focus on saving your skin.
Elevator, elevator, elevator!
Job done. Drop your boots at the incinerator.
ถ้าคุณกำลังมองหาเกมยิงสงครามขนาดมหึมา Battlefield สองพันสี่สิบสอง คือสมรภูมิที่พร้อมให้คุณกระโดดเข้าสู่สงครามอนาคตแบบเต็มสปีด แม้ตอนเปิดตัวเกมจะเจอเสียงวิจารณ์หนักพอสมควร แต่หลังจากผ่านการอัปเดตและปรับปรุงหลาย patch วันนี้ Battlefield สองพันสี่สิบสอง ได้ถูกชุบชีวิตใหม่จนกลับมาเป็นเกมยิงแนวสงครามที่มั่นคง สนุก และแน่นในระบบการเล่นมากกว่าเดิมเยอะมาก โลกของเกมตั้งอยู่ในอนาคตอันใกล้ ที่ทรัพยากรถูกแย่งชิงกันทั่วโลก มหาอำนาจเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบ คุณจะได้รับบทเป็นหนึ่งใน Specialist ตัวละครแต่ละคนมีความสามารถพิเศษ อุปกรณ์ และจุดเด่นแตกต่างกันไป ให้คุณปรับแต่งสไตล์การเล่นได้ตั้งแต่สายจู่โจม สายแพทย์ สายวิศวะ ไปจนถึงสายซุ่มยิงขั้นเทพ สิ่งที่ทำให้ Battlefield สองพันสี่สิบสอง โดดเด่นก็คือสงครามขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ผู้เล่นบน พี เอส ไฟว์ และ พี ซี แบบเต็ม map แผนที่ขนาดยักษ์ที่รองรับทั้งการยิงกลางเมือง พายุทะเลทราย แผ่นดินไหว ไปจนถึงพายุทอร์นาโดกลางสมรภูมิ ระบบสภาพอากาศแบบ dynamic ที่สร้างเหตุการณ์สุ่มกลาง map ให้ทุก fight เดือดไม่ซ้ำกัน ระบบ Portal Mode ที่เปิดให้ผู้เล่นสร้างโหมดเกมเอง ผสมกฎจาก Battlefield ภาคเก่าๆ มาเล่นกันได้แบบอิสระ โหมด Hazard Zone ที่ให้ทีมเล็กๆ แข่งกันเก็บข้อมูลและเอาตัวรอดออกไป หลังจากการอัปเดตใหญ่หลายรอบ ตัวเกมมีการปรับ balance ทั้งอาวุธ การเคลื่อนไหว hitbox และแผนที่ใหม่ๆเพิ่มเข้ามา ทำให้ตอนนี้กลายเป็น Battlefield ที่นิ่งที่สุดตั้งแต่มีซีรีส์ สองพันสี่สิบสอง มา ใครอยากสัมผัสสงครามยิงมันๆบนเวทีขนาดมหึมา ทั้งเล่นเดี่ยว เล่นทีม หรือเล่นกับเพื่อนแบบจัดเต็ม ห้ามพลาดครับ ถ้าคุณกำลังมองหาเกมแนวพักรบจากสงคราม มาดื่มด่ำกับธรรมชาติและล่าสัตว์แบบสมจริงสุดๆ The Hunter Call of the Wild เป็นหนึ่งในเกมล่าสัตว์ที่สมจริงและละเอียดที่สุดเกมหนึ่งบนตลาดตอนนี้ครับ ตัวเกมจะพาคุณเข้าสู่โลกกว้างแบบ Open World สุดอลังการ มีพื้นที่ล่าสัตว์หลายแห่งทั้งป่าเขา ทะเลสาบ ทุ่งหญ้า และหุบเขาสูง แถมยังจำลองทั้งสภาพอากาศ ระบบเวลา พฤติกรรมของสัตว์ และรายละเอียดสิ่งแวดล้อมแบบ dynamic จุดเด่นของ The Hunter Call of the Wild คือระบบล่าสัตว์แบบสมจริง คุณต้องสังเกตเส้นทางการเดินของสัตว์ รอยเท้า เสียง กลิ่น และใช้กล้องส่องทางไกลเพื่อติดตามเหยื่อ การยิงต้องคำนวณระยะ ยิงแม่นยำ และวางแผนการเคลื่อนไหวแบบนักล่ามืออาชีพ สัตว์ป่าหลากหลายสายพันธุ์ มีทั้งกวาง หมูป่า หมี วัวมัส กวางเอลค์ จระเข้ และสัตว์หายากอีกหลายชนิดขึ้นอยู่กับแต่ละโซน ระบบ progression เต็มรูปแบบสะสมเงินรางวัลจากการล่าสัตว์เพื่อนำไปซื้ออุปกรณ์ใหม่ ปืนใหม่ กล้องส่อง ไรเฟิลลำกล้องพิเศษ หรือเหยื่อล่อชนิดต่างๆ เล่น co-op กับเพื่อนก็ได้ ถ้าล่าคนเดียวเหงาๆ ก็สามารถจับทีมล่าสัตว์กับเพื่อนได้สูงสุดถึง แปด คนบนเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน แม้จะเป็นเกมล่าสัตว์ แต่สิ่งที่หลายคนชอบก็คือบรรยากาศของธรรมชาติที่ผ่อนคลายและสวยงามสุดๆ คุณสามารถแค่เดินป่าฟังเสียงธรรมชาติ ดูพระอาทิตย์ขึ้น เล่นชิลๆแบบสายพักสมองจากเกมยิงหรือเกมเนื้อเรื่องได้ดีเลยครับ
Explore the rugged Layton Lake District in North America and the leafy Hirschfelden in the heart of Europe, two iconic hunting reserves filled with wildlife that behave with remarkable realism. Expand your hunting experience through a diverse collection of additional reserves, visiting some of the most celebrated hunting regions from all over the world. And experience new ways to hunt with additional content, including equipment, weapons, and companions. The Hunter: Call of the Wild lets you experience the freedom of nature at your own pace. So whenever you're ready, the wilderness is waiting. In The Hunter: Call of the Wild.
ตำนานแห่งการกลิ้งทุกอย่างให้ติดเป็นก้อน กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชัน remaster ที่ทั้งสดใหม่และยังคงความกาวต้นฉบับไว้ครบถ้วน We Love Katamari Reroll Plus Royal Reverie คือการนำภาคที่ สอง ของซีรีส์ Katamari Damacy ที่ออกในยุค Play สอง กลับมารีเมคใหม่แบบชัดระดับ เอช ดี พร้อมเพิ่มเนื้อหาใหม่ๆ ให้แฟนเก่าและแฟนใหม่ได้สนุกกันอีกครั้ง ในเกมนี้คุณจะได้เล่นเป็นเจ้าชายตัวจิ๋วแห่งจักรวาลคาตามาริที่ต้องรับภารกิจจากพระราชา King of All Cosmos ให้ออกไปกลิ้งลูกคาตามาริเก็บข้าวของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกตั้งแต่ของชิ้นเล็กๆ อย่างหมุด ถ้วยกาแฟ แมว น้องหมา ไปจนถึงรถยนต์ คน เรือ เครื่องบิน และสุดท้ายก็ถึงขั้นกลิ้งทั้งตึกและดาวเคราะห์ จุดเด่นของ We Love Katamari ภาคนี้คือ gameplay สุดเรียบง่ายแต่โคตรเพลิน เริ่มจากของชิ้นเล็ก ค่อยๆ กลิ้งจนกลายเป็นก้อนยักษ์ในเวลาอันสั้น แผนที่หลากหลาย ทั้งสนามเด็กเล่น ห้องนั่งเล่น สวนสัตว์ เมือง ห้วงอวกาศ เพลงประกอบระดับตำนาน ด้วยเพลงแนวป๊อปญี่ปุ่นที่ฟังและสดใสติดหูสุดๆ จนหลายคนยังกลับมาฟังซาวด์แทร็กกันทุกวันนี้ โหมดใหม่ Royal Reverie เนื้อหาเสริมใหม่ที่ให้เราเล่นเป็น King of All Cosmos ในวัยเด็กพร้อมภารกิจแบบพิเศษที่โหดขึ้นอีกขั้น ตัวเกมถูก remaster ใหม่ให้ภาพคมชัดขึ้น รองรับการเล่นบนจอใหญ่ของ พี เอส โฟร์ และ พี เอส ไฟว์ ด้วยแบบสวยๆ แถมยังรองรับการเล่นแบบ สอง คนในโหมด co-op ไว้เล่นกลิ้งแข่งกับเพื่อนแบบขำๆได้อีกด้วย ใครที่กำลังหาเกมชิลๆแต่แอบติดหนึบเล่นได้ทั้งครอบครัว ทั้งขำ ทั้งเพลิน ทั้งติดเกมโดยไม่รู้ตัว We Love Katamari Reroll Plus Royal Reverie คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบเลยครับ
Favorite B G M.
And even more new stuff that will keep you rolling on and on. Dads love Katamari, moms love Katamari, grandpas and grandmas love Katamari, friends and teachers love Katamari, this kid, that kid, your inner kid. We love Katamari Reroll Plus, Royal Reverie!
Thank you.
ตำนานความหลอนของร้านพิซซ่าที่เต็มไปด้วยหุ่นยนต์ผีสิง ยังคงเดินหน้าต่อในภาคต่อสาย วี อาร์ กับ Five Nights at Freddy's Help Wanted สอง ในภาคนี้คุณจะได้เข้าสู่โลกของ FNAF แบบใกล้ชิดที่สุด ผ่านมุมมอง วี อาร์ เต็มรูปแบบ ซึ่งทุกความหลอน ความตึงเครียด และเสียงกระซิบจากความมืด มันจะโอบล้อมคุณไว้รอบด้านแบบหนีไม่พ้น Help Wanted สอง ถือเป็นภาค วี อาร์ ลำดับที่ สอง ในซีรีส์ คราวนี้เพิ่มมินิเกมใหม่ๆ และเหตุการณ์ใหม่ทั้งหมดที่อ้างอิงมาจากทั้ง FNAF ภาคหลักและเนื้อเรื่องเสริมในจักรวาลนี้ คุณจะได้พบกับหุ่นยนต์ตัวโปรดของแฟนๆ ทั้งเฟรดดี้ ชิก้า ฟ็อกซี่ บันนี่ และรวมถึงตัวใหม่ๆที่ออกมาหลอกหลอนคุณแบบคาดเดาไม่ได้ จุดเด่นในภาคนี้คือระบบมินิเกมกว่า สี่สิบ รูปแบบที่จำลองเหตุการณ์หลากหลายทั้งสายสืบสวน ซ่อมหุ่น เสิร์ฟอาหาร หรือเอาชีวิตรอดกลางเวรกลางคืน กราฟิกและระบบเสียงที่ออกแบบมารองรับ พี เอส วี อาร์ สอง โดยเฉพาะ ภาพคมขึ้น สมจริงขึ้น และระบบ Haptic Feedback ที่ทำให้ระบบหลอนได้สมจริงยิ่งกว่าเดิม ระบบ Jump Scare ที่ไม่ใช่แค่โผล่มาแวบเดียว แต่เล่นกับความกดดันและบรรยากาศสะสมความหลอนแบบยาวๆ ตัวเกมยังคงใส่เนื้อหาปริศนา ซ่อน lore แฝงในแต่ละฉากให้แฟนๆ ไปไขความลับจักรวาล FNAF กันต่อ และแน่นอน นี่คือหนึ่งในเกม วี อาร์ ที่ได้รับเสียงชื่นชมว่าหลอนที่สุดแห่งปี เพราะไม่ใช่แค่ภาพน่ากลัว แต่มันคือประสบการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในร้านพิซซ่าผีสิงจริงๆ ใครมี พี เอส วี อาร์ สอง อยู่แล้ว ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
Now accepting applications.
นี่คือเกม JRPG ที่หลายคนเรียกว่าทายาททางจิตวิญญาณของซุยโคเดน เพราะทีมผู้สร้างเดิมจากซุยโคเดนซีรีส์ได้กลับมารวมตัวกันเพื่อสร้างเกมนี้ผ่านโปรเจกต์ Kickstarter ที่ประสบความสำเร็จถล่มทลายตั้งแต่วันแรก Eiyuden Chronicle ฮันเดรด Heroes ยังคงเอกลักษณ์ของ JRPG สายเนื้อเรื่องยุคคลาสสิกไว้ครบถ้วน ทั้งเนื้อเรื่องการเมืองเข้มข้น ระบบรวมพรรคพวกตัวละครจำนวนมหาศาล และงานภาพ สองจุดห้า ดี สุดงดงาม ที่ผสมผสานโมเดลตัวละครพิกเซลกับฉากหลัง ทรี ดี ได้อย่างลงตัว เรื่องราวเกิดขึ้นในโลกที่จักรวรรดิและอาณาจักรกำลังแย่งชิงพลังจากวัตถุโบราณชื่อว่าลูนเลนส์ เราจะได้สวมบทเป็นโนวา ทหารหนุ่มจากกองกำลังท้องถิ่นที่ต้องเข้าไปพัวพันในความขัดแย้งระดับโลก จนค่อยๆ รวบรวมเหล่าฮีโร่จากหลากหลายเผ่าพันธุ์เพื่อยับยั้งมหาสงครามที่กำลังจะปะทุขึ้น จุดเด่นของ Eiyuden Chronicle ก็คือ ระบบรวบรวมพรรคพวก ตัวละครที่สามารถเข้าร่วมทีมมีมากกว่า ร้อย คน แต่ละคนมีเรื่องราว ความสามารถ และ skill เฉพาะตัว ระบบต่อสู้ หก ตัวละคร วางกลยุทธ์จัดทีมได้หลากหลายทั้งสายโจมตี ป้องกัน heal สนับสนุน เมืองและฐานทัพส่วนตัว สามารถพัฒนาอาณาจักรของตัวเองได้ ทั้งร้านค้า โรงตีอาวุธ ฟาร์ม และระบบก่อสร้างอื่นๆ เนื้อเรื่องเข้มข้น ดราม่าหักมุมแบบ JRPG รุ่นเก่า ที่เต็มไปด้วยมิตรภาพ การทรยศ และการเสียสละซาวด์แทร็กจาก composer ระดับตำนานอย่างโมโทอิ ซากุระบะ ที่เคยทำเพลงให้กับซีรีส์ Tales เกมนี้คือความลงตัวระหว่างกลิ่นอาย JRPG คลาสสิกยุค เก้าสิบ กับความทันสมัยของยุคปัจจุบัน เหมาะทั้งสำหรับแฟน JRPG รุ่นเก่า และคนที่อยากลองสัมผัสเสน่ห์ของเกมแนวนี้แบบเต็มๆเลยครับ
Who's next? Keep 'em coming.
Easy, Marissa. No throwing our lives away, remember? The Duke says shield! The Duke says sword!
You have a great many friends and allies, Commander Noah.
I also chose my path, and I will see it through to the end!
ถ้าคุณกำลังมองหาเกม roguelite ที่เล่นกับเพื่อนได้ แถมมีจังหวะเกมไว มัน และต้องใช้แผนการร่วมกันแบบสุดๆ Endless Dungeon คือหนึ่งในเกมที่น่าสนใจที่สุดในแนวนี้ช่วงปีหลังๆครับ เกมนี้เป็นภาคแยกของจักรวาล Endless Universe ของค่าย Amplitude Studios ผู้สร้างซีรีส์ Endless Legend Dungeon of the Endless Endless Space โดย Endless Dungeon จะผสมผสานแนว Twin Stick Shooter บวกกับ Tower Defense และ Roguelite เข้าด้วยกันอย่างลงตัว เรื่องราวจะพาเราติดอยู่บนสถานีอวกาศโบราณปริศนา ซึ่งทุกครั้งที่เริ่มเล่น ห้องภายใน dungeon จะถูกสุ่มใหม่ทั้งหมด เป้าหมายของทีมคือพา core หรือคริสตัลพลังงานไปให้ถึงจุดปลอดภัย แต่ระหว่างทางก็ต้องต่อสู้กับฝูงศัตรูมหาศาลที่ถาโถมเข้ามาเรื่อยๆ จุดเด่นของ Endless Dungeon ก็คือ ระบบทีม สาม ตัวละครเล่น co-op ได้สูงสุด สาม คน แต่ละตัวมี skill หลักแตกต่างกัน เช่น ยิงแรง support วางกับดัก ชุบชีวิตเพื่อน ต้องวางแผนให้ทีมสมดุลถึงจะผ่านแต่ละห้องได้ง่ายขึ้น สร้างกับดักและวางป้อมปืนก็ได้ ให้บรรยากาศ Tower Defense ผสมกับการยิงแอคชั่นสุดมัน ต้องวางกับดักให้ถูกจุดเพื่อช่วยทีมต้านศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบอัปเกรดตัวละคร บวกกับปลดล็อกตัวใหม่ ทุกครั้งที่เล่นจบ เราจะได้แต้มอัพ skill ถาวร เพิ่มความแข็งแกร่งในการวน loop รอบต่อๆไป งานออกแบบภาพแนวการ์ตูนไซไฟ บวกกับเพลงประกอบสไตล์อวกาศชวนโยก บรรยากาศเกมให้ feel ทั้ง chill และมันในเวลาเดียวกัน แม้จะเล่นคนเดียวได้ แต่ Endless Dungeon คือเกมที่shine สุดๆ เวลาจับทีมกับเพื่อน สองสาม คน แล้วช่วยกันวางแผนยิง ตั้งป้อม แก้สถานการณ์สดๆ ในแต่ละห้อง ใครชอบแนว roguelite เล่นวน loop ไปเรื่อยๆ ปลดล็อกของใหม่ทุกรอบ Endless Dungeon เป็นเกมที่สนุกทั้งแบบ casual และแบบ try hard เลยครับ ถ้าพูดถึงเกมแนว Cyberpunk อาร์ พี จี Stealth หรือเกมที่ให้อิสระในการเลือกทางแบบสุดๆ deus ex ต้นฉบับปี สองพัน คือหนึ่งในเกมบุกเบิกที่หลายคนยกให้เป็นระดับตำนานของวงการ ในเวอร์ชันที่เข้า พี เอส Plus ครั้งนี้ จะเป็นเวอร์ชัน พี เอส ทู Classic ที่ถูกนำมาให้เล่นบน พี เอส โฟร์ และ พี เอส ไฟว์ แต่ยังคงกลิ่นอายและระบบดั้งเดิมไว้ครบถ้วน เนื้อเรื่องจะพาเราไปยังโลกอนาคตในปี สองพันห้าสิบสอง เมื่อโลกกำลังเข้าสู่ยุควิกฤตการก่อการร้าย โรคระบาด เศรษฐกิจถล่ม ความเหลื่อมล้ำ และความดำมืดเบื้องหลังองค์กรโลก เราจะได้รับบทเป็น เจ ซี เดนตัน เจ้าหน้าที่นาโนเทคโนโลยีพิเศษของยูเนสโกผู้เข้าไปพัวพันกับแผนสมคบคิดระดับโลกที่เชื่อมโยงระหว่างกลุ่มอิลูมินาติ มาเจสติก สิบสอง ไทรแอส และหน่วยงานลับทั่วโลก สิ่งที่ทำให้ deus ex เป็นตำนานก็คือระบบทางเลือกสุดลึก ทุกภารกิจสามารถแก้ไขได้หลากหลายทาง จะยิงแหลก แฮกระบบ ลอบเร้น หรือต่อรอง หรือใช้ทางลับก็ได้ สกิลและ Augmentation System อัปเกรดตัวละครได้ทั้งด้านการต่อสู้ การแฮก การเจรจา สายลอบเร้น หรือเพิ่มความสามารถไซเบอร์ต่างๆ ระบบสนทนาแบบแยกทางเลือก ทุกคำตอบส่งผลต่อเนื้อเรื่องในระยะยาวแบบจริงจัง เนื้อเรื่องเข้มข้นสาย Conspiracy แบบ สิบ เต็ม สิบ โยงทุกองค์กรลับ เศรษฐกิจ การเมือง และเทคโนโลยี ในแบบที่หลายเกมรุ่นหลังยังต้องเอาเป็นแรงบันดาลใจ แม้จะเป็นเกมยุคเก่า แต่แฟนสายเนื้อเรื่องเข้มข้น และคนที่อยากสัมผัสเกมบุกเบิกของวงการ อาร์ พี จี ยุคใหม่ deus ex เวอร์ชัน พี เอส ทู คือคลาสสิกของจริงที่ยังควรค่าแก่การย้อนกลับมาเล่นในยุคนี้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายชื่อเกมใหม่ใน PS Plus Game Catalog เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ไม่ว่าจะเป็นสายยิง สาย JRPG สายสยอง สายชิล หรือสายคลาสสิก เดือนนี้จัดมาให้แบบหลากหลายสุดๆครับ สำหรับใครที่เป็นสมาชิก PS Plus Extra และ Deluxe สามารถเริ่มกดโหลดเกมทั้งหมดนี้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป ถ้ายังไม่ได้สมัครแพ็กเกจ Extra และ Deluxe ตอนนี้ก็ถือเป็นจังหวะดีที่จะลองครับ เพราะแต่ละเดือนมีของใหม่มาเติมแบบคุ้มๆแบบนี้ตลอด ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง WonTer ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาอัปเดตเกมใหม่ๆ เกมแจกฟรี เกมฟอร์มยักษ์ และเกมเดือดๆในแต่ละเดือนกันต่อแบบยาวๆ และจัดเต็มเหมือนเดิม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ดูจนจบ สวัสดีครับ